Rider.
Captain Benitez requesting immediate support at the Lincoln Tunnel checkpoint.
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม
These assholes are storming the blockade.
The Division นะ ครับ
If they blow the floodgates, they can put this whole thing underwater.
ซึ่ง ผมจะไม่ได้มาเล่นในโหมดเนื้อเรื่องนะครับ เกมนี้ อุ้ยแหลก ผมจะมาฟาร์มของนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องผมได้เล่นจบไปแล้ว และนี่ผมก็จะมาฟาร์มหาของทองกัน เปิดก่อนได้เปรียบจังหวะนี้ ปืนผมโคตรเบาเลย ชิบหาย ทำไมไม่แรง ปืนไม่แรงเหมือนคนอื่นบ้างนะ เคลียร์ สำหรับเนื้อเรื่องผมก็เคลียร์จบไปแล้ว Main Story ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือพวก Encounter แล้วก็ Side Mission นิดๆหน่อยๆนะครับ ที่ยังเหลือค้างในตอนนี้ ซึ่งผมค่อยไปไล่เก็บเอาทีหลังแล้วกัน อุ้ยสไน ตอนนี้ก็มากับเพื่อนสองคนนะครับผม เขาคนนี้ที่ทำให้เราฟาร์มยันเลเวลสามสิบ <laughs> ช่วยผมเคลียร์ไปเกือบทุก mission อ่ะ อีกอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาเป็นคนช่วยเคลียร์นะครับผม เพราะว่าถ้าเล่นคนเดียวจะเสียเวลาฟาร์มนานมาก ปืนเขานี่อย่างเมฟเลย ปืนผมนี่อย่างกาก
Captain! They're breaking for the tunnel! They're shooting everyone in sight!
Jesus, it's like getting swarmed by locusts. Don't let them through!
ก็ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะครับ เพราะว่าต้องใช้สมาธิในการเล่นนิดหน่อย เดี๋ยวตายเอา อุ๊ย ตกใจชิบหายเอ้ย ดูปืนเขาอย่างเทพอะ
Warning. Hostiles incoming.
ไอ้ไปบังรถทำควยเลยวะเนี่ย ฮะ อ้าวตายละชิบหาย ไม่มันเลย
Hostiles incoming.
Captain Benitez, this is Faye Lau. We are division agents, and we have eliminated the threat to the perimeter.
ตายโหงตายห่ากันหมด เลยทีเดียวเชียว ผมนี่ไม่ค่อยได้ยิง นะ มีแต่เขายิงคนเดียว
I'm passing you into our comms so you can direct support to where we're needed.
That's good news, but we still got plenty of bad. Some of those bastards made it through and they're planting explosives on the tunnel floodgates. They're trying to get out come hell or high water. If those bombs go off, you know which one we're gonna get.
<laughs> ปืนเขานี่โคตรเทพอะชิบหาย ไอไอ skin ปืนนี่มันหาได้จากไหนครับ
Listen, I'm sending one of my people down to take care of that.
อะไรนะครับ
Cover her ass.
skin ปืนมันหาได้จากไหนครับ
คือฟังไม่ไม่ออก
ไอ skin ปืนนะครับ
อ๋อ อัพไอฐานในตรง security wing อ่ะ แล้วก็ตรง supply line อ่ะแล้วมันจะมีขายอยู่ข้างใน
ผมอัพฐานหมดแล้วอ่ะ
เหลือตัวนี้ไว้อย่าเพิ่งยิงไอเวลาเราเข้าไปฐานเวลาเราเลี้ยวขวาเข้า security wing อ่ะแล้วเราเดินเข้าไปข้างในสุดเลยอะมันจะมีร้านขาย skin ปืน
ขวาสุดเลยใช่ไหมครับ
ก็เดินผ่านไอ้คอมพิวเตอร์ที่เราอัปเกรดฐานอ่ะตรงเข้าไปข้างในเลยอ่ะอยู่ลึกอยู่
ไอที่มันว่า Dark Zone อะไรน่ะนะ
เลยเลยเข้าไปข้างในอีกครับ มันจะมีต่ออยู่ข้างใน
อ๋อ ครับครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดู เวลาเราขายอาวุธที่มันใส่พวกอุปกรณ์เสริมอะไรเงี้ย อุปกรณ์เสริมมันก็โดนขายด้วยเหรอ ต้องถอดก่อนใช่ไหม
ต้องถอดก่อนครับ
โอ้ชิบหาย
ไม่งั้นมันก็ไปด้วยเลย
ผมไม่ได้ถอดอ่ะ ผม skin ปืนผมไปด้วยเลย
ใช่แล้ว
<laughs> ไอ้พวก scope พวกอุปกรณ์แต่งปืนอ่ะไปหมดอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
Alert. Hostiles are headed this way.
มันมาเพิ่มเลย
เอาตาไอไอไอตัวนี้ไม่ตายก็ไม่มาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> คนไม่รู้คนไม่รู้ยังไม่ผิด
hard ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ challenge เนี่ยอันตราย
<laughs> โอ้ย challenge ผมยิงกับเพื่อนสองคนน่ะมันเล่นสามคนแล้วอีกคนมันติด bug อะเมื่อวานน่ะ เล่นกับเพื่อนสองคนยิงหยอดทีละนิดทีละนิด <laughs> เคลียร์ไป โหยิงไม่โดนเลยห้านัดโดนนัดเดียวชิบหาย
ตัวข้างบนเหลือไว้นะ
อ๋อไอ้ที่ยิงข้างบนน่ะใช่ไหม
ตัวปืนกลหนักอ่ะมันมันจะไม่เดินมาหาเราอ่ะมันมันจะยิงจากไกลๆแล้วก็มันจะชาร์จยิงอ่ะ
ตัวเนี้ยเหรอ
ไอ้พวกปืนกลหนักอ่ะมันจะไม่เข้าประชิด แล้วก็รอให้หมดเวลาก่อนเอาฆ่าเลยทีนี้
อ๋อลืมไป ปืน ปืนทองผมมีแค่ shotgun น่ะแต่ผมไม่ชอบใช้ shotgun ไง
Damn it, that was too close. They don't care who they kill to get what they want.
ผมชอบใช้แต่
Shotgun ต้องใช้กับ
I'll meet you in the control center.
gear set ชุดใหม่
ใช้ใช้กับอะไรนะ
Gear set ชุดใหม่อ่ะมันจะมีชุดหนึ่งที่มันบวกเออโจมตีของ shotgun พันหนึ่งอ่ะ
อ๋อ ไม่รู้อ่ะผมชอบใช้ ไอ้ sniper กับปืนกลน่ะ
มีเซตมาตรฐาน
แต่เพื่อนแต่เพื่อนผมมันเล่นปืนกลกับ shotgun น่ะวิ่งยิงยิงยิงจ่อๆเลย <laughs> อย่างโหดอ่ะ
Remember, you gotta rest.
ส่วนมากผมเห็นเขาเล่น อ่า
Jesus, what we got left.
ตัวผู้หญิงไม่รู้ว่ามันมีอะไรดีหรือ เปล่าวะเนี่ย
Glad to meet you, whoever you are. Hope we can count on you in your assignments.
ทำไมทำไมทำไมคนชอบเล่นไอ้สร้างตัวเป็นผู้หญิงอ่ะมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันหรือเปล่า
ไม่ไม่มีอะไรเลยแค่
แต่
เปลี่ยนแนวเฉย
จริงๆนะผมเห็นผมเห็นคนเล่นแต่ผู้หญิงอ่ะ Fuck you อะไรไอ้สัส อุ๊ย What the fuck is this? What the fuck? What the fuck? ตายสิครับอย่างนี้ ไปไหนหมดแล้ว เอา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 บักบ้านี่
ตัวผู้ชายผมสร้างที่แรกผมว่ามันตลกไงก็เลยลบทิ้งสร้างผู้หญิงดู
ตัวแรกผมก็ลบทิ้งเพราะผมไม่เข้าใจแมปมันเลยมาเริ่มเล่นใหม่ <laughs> อุ๊ยมึงไม่วิ่งมาต่อวะชิบหาย ผมนี่เล็งเผื่อเลย แมลงปออยู่ไหน
Agent, your playmates have a sniper positioned ahead. Keep your eyes open.
Sniper ต้องเจอกูสัตว์ เปิดก่อนได้เปรียบเอาไปแสนหนึ่งเบาๆ ส่องอะไรล่ะครับ ส่องอะไรล่ะครับ ส่องอะไรล่ะ ส่องอะไรล่ะ โอ้ยขอโทษ ขอโทษ ฉันมองตัวเธอผิดไป อืม What the fuck อืมอย่างดีดเลยปืน มองไม่เห็นต้องมาทางนี้ อืม โดนสะกิดเป็นดอกหนึ่ง มันจะโดดลงไปในของมันวะน่ะ โดดลงแล้วก็ขึ้นมาใหม่ ไอชิบหาย อุ้ยลั่น ลั่น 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 โผล่หัวมันสักทีสิครับ <coughs> อยากสอยแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อื้อหือทำเลเหมาะ ทำเลเหมาะ ทำเลเหมาะ โอ้โห หาย ไอสัตว์ นี่บอสใช่ไหม
Agent, my people say the threat has been eliminated.
What the fuck
I thank you, my guys thank you, and the people of New York
ปืนพก
Mission complete
เอาเปล่า
fucking thank you. I'm on my way back to the base with an escort. Let's talk when you get there.
เอา ครับ <laughs> เอาหมด แต่ผมไม่ได้เป็นถุงมืออะ
Good job, Agent. If they'd blown those floodgates, we would have lost a major supply line. Now Benitez can get back to the security wing.
โอเคครับสำหรับ part นี้ก็
See you back here.
ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฟาร์มของยาวๆ ขอบคุณที่ติดตามชมครับผม สวัสดีครับ